สวัสดีครับ ครับ ทำมาหาแดก กำลังถ่ายดูเรือเพื่อนกำลังเก็บอวนอยู่ ทำอวนอยู่ของเราทำเสร็จแล้ว มันเป็นลมมะเนี่ย เป็นพายุเข้า เนี่ยช่วยลากท้ายอยู่เนี่ยช่วยดึงยุง <laughs> เออ เรือชาวเรือชาวทะเลก็ยังว่าพี่น้องเออ เวลา ลมมาอะไรมาก็ลงอวน เปิดลึกปึ้งปังลึกปึ้งเกินแล้ว ตีอวนพัดอวน เวลาลมแข็งลมอะไรกันเราช่วยกัน พยุงท้ายลากท้ายให้ เป็นลมมันขึ้นเนี่ยปลามันมากนะ เออปลาก็มากเวลาเป็นคลื่นเป็นลม นกนางนวลกินปลาอยู่นางนวลนวลนาง นวลนางพระนางนวลกินปลาอยู่ ปลามาก นางนวลเจาะ ปลาเจาะอะไรเต็มเลย วันนี้อากาศไม่ค่อยดีทะเลเป็นสีตะกั่ว ทะเลสีไม่สวยวันนี้ทะเลเป็นสีตะกั่ว เป็นคลื่นเป็นลม กำลังทำกำลังนั้นกันอยู่ อืม ถ้าไม่ช่วยกันก็ไม่ได้ ดึงอวนลุนอวนลมตีอวน ลมแข็งลมแข็งพี่น้องเออ ดูจะได้ไหม ดูนะปลา มีหรือเปล่ากำลังเก็บอวนทำอวนกัน ของเราก็ได้เนี่ยวางเสร็จเนี่ยของเราวางเสร็จเนี่ยได้ ร้อยกว่าถ่ายกัน เนี่ยปลาอย่างที่ถ่ายให้ดูนี่ก็ปลาเล็กอย่างนี้ก็โลสองร้อยสามสิบสี่สิบบาท เออเดี๋ยวปลานี่เราไม่ค่อยส่งในประเทศหรอกเราค่อยส่งประเทศนอก กินกับน้ำชุบกินกับอะไรอร่อยทำแกงทำยำ เชื่อมก็ได้ทอดก็ได้กินกับส้มตำเออสารพัดเลยปลาเนี่ย ส่งประเทศนอก ส่งแถวมาเลอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนจีนไต้หวันฮ่องกง เอ่อไประดับทางนั้นแหละ ทีทีก็ถึงเกาหลีกัน ปลานี่เราส่งจากนี่ไปประเทศนอก ขอสวัสดีว่าเพียงเท่านี้นะครับจะชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาด้วยกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ